ดวงประจำวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 มี Wheel of Fortune เป็นกลไกสำคัญ เป็นการเปิดเส้นทางที่ดีๆจะทำให้ท่านพบกับการเปลี่ยนแปลงพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้มีความมั่นคงมีความร่ำรวยมีโอกาสที่จะรับเงินจำนวนเยอะๆแล้วก็มีโอกาสด้านอื่นๆตามมาอีกมากมายทีเดียวนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 พี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภโอกาสมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรัก ปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภโอกาสจะเป็นอย่างไร มาดูกันครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้ ดวงการงานการเงินเด่นนะครับสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1กันเลยนะครับเป็นอัศวินเหรียญ เรื่องของการเงินที่รอคอยอาจจะมีเงินสักก้อนหนึ่ง ที่ท่านกำลังรออยู่ และมีโอกาสที่จะได้รับในช่วงนี้นะครับซึ่งก็มีโอกาสดีมีโอกาสสูงมากนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น7เหรียญเรื่องของการบริหารเงิน อาจจะมีการลงทุนมีการจัดการมีการที่จะวางแผน เรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับคือได้มาจ่ายไปจัดการอย่างไรบริหารอย่างไรเพื่อให้เกิดความมั่นคงต่อไป ซึ่งก็เป็นเรื่องของความรอบคอบสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่3กันนะครับเป็นราชินี ไม้เท้านะครับการงานภาพรวมๆของการงานยังโดดเด่นยังมีความมั่นคงยังเข้มแข็งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวอาชีพอิสระ และที่สำคัญคือการขอความช่วยเหลือขอโอกาสจากผู้ใหญ่ ในเรื่องของการงานจะประสบความสำเร็จนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับชาววันอาทิตย์นะครับเป็น 1เหรียญนะครับมีโอกาสในเรื่องที่ดีนะครับ คือเรื่องของการเงินมีแนวโน้มที่ท่านจะได้รับเงินมีโชคลาภมีเงินหมุนเข้ามามีเงินไหลเข้ามาต่อเนื่องกันนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้การงานยังเด่นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์อาชีพอิสระการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะได้รับผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจการเงินดีนะครับมีการวางแผนจัดการบริหารการเงินที่ถูกต้องชัดเจนและก็มีความรอบคอบและเงินที่รออยู่จะสมหวังจะได้รับรวมทั้งโชคลาภทางด้านของการเงินก็จะเกิดขึ้นมาด้วยในช่วงนี้สำหรับ ชาววันอาทิตย์นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้มีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ควรระวังนะครับ รายละเอียดต่างๆของดวงมีอย่างไรเรามาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น Lover นะครับ Lover คือประเด็นความรักความชอบ ความพอใจ วันนี้ชาววันจันทร์มีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักแบบทุ่มเทเป็นสุดๆนะครับคือทุ่มเทอย่างมาก อาจจะเรื่องของความรักด้วยนะครับท่านมีแนวโน้มที่จะได้ทุ่มเทเพื่อความรักมากด้วย นะครับไม่สนใจผลลัพธ์ไม่สนใจเรื่องที่จะตามมาด้วยก็เป็นไปได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น5ไม้เท้า เป็นเรื่องที่ควรระวัง ความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทความไม่เข้าใจกันที่อาจจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆวันนี้นะครับซึ่งพี่น้องชาววันจันทร์ควรที่จะ ติดต่องานประสานงานหรือว่าจะทำ ข้อตกลงใดๆก็ตามนะครับขอให้ศึกษา และก็รอบคอบ แล้วก็ยึดความถูกต้องนะครับเพราะว่าการใช้อารมณ์เข้าไปในบรรยากาศบางทีนะครับก็อาจจะเกิดความขัดแย้งกันได้ง่ายๆนะครับก็ฝากกันไว้ว่าวันนี้ต้องระวังเรื่องของการทะเลาะวิวาทความขัดแย้งกันนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องชาววันจันทร์เป็นสตาร์นะครับ นี่เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานการเงินและความรักด้วยนะครับ สำหรับการงานคนที่รองานนะครับมีโอกาสจะ เริ่มต้นได้เติบโตได้นะครับเปลี่ยนแปลงการงานได้ดีเช่นเดียวกัน การเงินก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับความรักก็ดีขึ้นนะครับอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจครับ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องชาววันจันทร์นะครับเป็น7ดาบนะครับนี่เป็นเรื่องที่ควรระวังนะครับถ้าเราจะมองไปถึงเรื่องโชคลาภก็อาจจะมีคนเข้ามาขัดลาภได้ง่ายๆนะครับและก็ระวังเรื่องของความขัดแย้งข้อตกลงที่ไม่จริงใจต่อกันหรือว่าทำให้เกิดความเสียหายเหล่านี้นะครับฝากไว้เป็นแนวทางต้องระวัง สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้ดวงดีในเรื่องของการงานการเงินด้วยความรักนะครับการติดต่องานใดๆก็ตามวันนี้ขอให้ทำด้วยความรอบคอบระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทนะครับรวมทั้งเรื่องที่อาจจะมีใครบางคนมาทำให้ผิดพลาดโอกาสเสียทรัพย์ ด้วยก็เป็นไปได้นะครับแต่แนวโน้มในการเปลี่ยนแปลงบรรยากาศที่ไม่ดีก็จะมีโอกาสมีทิศทางที่ดีขึ้นขอให้ใจเย็นๆนะครับวันนี้เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นในส่วนที่เราไม่พึงประสงค์นะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับวันนี้งานดีเด่นมากๆนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์เยอะจนต้องจัดสรรจัดการดีๆนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆหรือว่าข้อที่ควรระวัง มาดูกันว่ามีอย่างไรบ้างครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็น10ไม้เท้า งานเด่นนะครับวันนี้งานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์มาพร้อมนะครับได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานงานก็จะมั่นคงขึ้นนะครับมีโอกาสที่จะได้รับงานใหญ่ๆงานสำคัญสำคัญ นะครับถึงงานประจำด้วยหรือว่างานส่วนตัวก็เช่นเดียวกันนะครับคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีขึ้นเพราะว่าการงานนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่2เป็น8ไม้เท้านี่ก็เรื่องของการงานด้วยโอกาสต่างๆเติมเข้ามาในช่วงเวลานี้ท่านสามารถขยายงานได้ หรือไม่ก็สร้างโอกาสใหม่ๆของการงาน งานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะโดดเด่นขึ้นมาด้วยรวมทั้งมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดินเรื่องของบ้านด้วยนะครับโอกาสดีมากในช่วงนี้สำหรับชาววันอังคารนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น9ไม้เท้านะครับนี่ก็งาน อิสระงานเสริมอาชีพที่2อาชีพสำรองเด่นขึ้นมาด้วยเยอะด้วยนะครับจะเป็นงานเข้ามาตลอดเพราะฉะนั้นจัดการบริหารงานด้วยความรอบคอบแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพในการที่จะทุ่มเทเพื่องานจนเกินไปด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาส หรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับเป็น5ดาบนะครับเป็นเรื่องที่ควรระวังนะครับคือเราเด่นในเรื่องของการงานโอกาสต่างๆมีโชคมีการบริหารการจัดการที่ดีแต่ว่าก็อาจจะมีผลที่ไม่ดีนักมาจากคนบางคน ที่มาสร้างปัญหามาสร้างความเดือดร้อนให้นะครับซึ่งเราต้องป้องกันด้วยความไม่ประมาทนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารวันนี้ดวงการงานโดดเด่นเป็นพิเศษไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์และการบริหารจัดการด้วยความ ถูกต้องนะครับด้วยความระมัดระวังก็จะทำให้งานของท่านเดินหน้าต่อไปสู่ความมั่นคงได้รวมทั้งมีโอกาสที่ดีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเรื่องของที่ดินเรื่องบ้านได้ปรับปรุงได้ที่อยู่ใหม่หรือว่าได้บ้านใหม่ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ต้องระวังคนบางคนที่จะมาสร้างปัญหาให้ฝากกันไว้เป็นแนวทางสำหรับชาววันอังคารครับต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่า ทิศทางแนวทางชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้เริ่มมีคำว่าโชคลาภเริ่มมีโอกาสนะครับแม้ว่าจะได้มาจ่ายไปแต่ก็จะเป็นบรรยากาศที่ดีขึ้นมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ4ดาบ4ดาบคือการคลี่คลายปัญหานะครับโดยเฉพาะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ รวมทั้งการที่จะทำอะไรในวันนี้รอบคอบใจเย็นๆนะครับคือไม่บุมบัมไม่ทำแบบที่เกินแรงจนเกินไปนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงเวลาของการปรับตัวเพื่อที่จะฟื้นฟูสิ่งที่ไม่ดีก็จะได้รับการกำจัดแก้ไขแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนผ่านไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น3เหรียญเรื่องของการลงทุนนะครับวันนี้การค้าขายการลงทุนเล็กๆน้อยๆจะมีโอกาสได้รับผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจมีรายได้มีการเงินที่เริ่มหมุนเข้ามาตลอดนะครับและนอกจากนี้3เหรียญยังหมายถึงการ มีดวงดีๆเกี่ยวกับโชคลาภเลยนะครับจะลงทุนหรือว่าจะทำกิจกรรมอะไรในช่วงนี้ท่านสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินรายได้ได้ดีขึ้นนะครับงานเริ่มมาเงินเริ่มเข้านะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็น6เหรียญวันนี้ก็เป็นเรื่องของการเงินด้วยนะครับคือผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเรื่องของการเงินให้ความช่วยเหลือ และพี่น้องชาววันพุธนะครับ ยังมีจุดที่ เป็นสะพานของการเงินด้วยเป็นสะพานของการสร้างบุญกุศลด้วยนะครับเพราะว่าท่านได้มาอาจจะต้องใช้จ่ายแบ่งปันช่วยเหลือสร้างบุญสร้างกุศลด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นเฮอร์เมสนะครับจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีบุญกุศลช่วยเหลือเกื้อหนุน ให้ท่านได้ผ่านอุปสรรคได้นะครับทำบุญสร้างกุศลสวดมนต์แผ่เมตตาแล้วทำในสิ่งที่ดีๆก็จะมีการที่จะส่งให้ท่านได้รับโอกาสใหม่ๆมีแสงสว่างเข้ามาท่ามกลางปัญหามีโอกาสได้รับสิ่งที่ดีต่อไปในอนาคตครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะคลี่คลายปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพและการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วมีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินด้วยมีโชคลาภมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีงานเข้ามาตลอดนะครับการเงินเริ่มไหลเข้ามาในวงจรชีวิตของชาววันพุธและก็เป็นสะพานของการเงินเป็นสะพานของการสร้างบุญกุศลได้ดีด้วยสร้างบุญสร้างกุศลแผ่เมตตาสวดมนต์แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับผลที่ดีมีโชคลาภมีผู้ใหญ่มีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเกื้อหนุนให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีๆนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่า แนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้ การเงินดีมาก พลิกชีวิตได้มีการเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างรวดเร็วโชคใหญ่ๆโอกาสเยอะๆโอกาสมากๆไม่น่าเชื่อ กำลังหมุนเข้ามานะครับแต่อย่างไรก็ตามก็อาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ทำให้เกิดความเครียดได้ รายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น Wheel of Fortune เป็นกงล้อของโชคลาภเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบรวดเร็วแบบไม่น่าเชื่อนะครับการงานดีขึ้นโดดเด่นเป็นพิเศษมีงานใหม่ๆเข้ามาตลอดมีการเปลี่ยนแปลงงานที่จะทำให้เกิดความมั่นคงต่อไป มีการเงินที่ดีมากมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆด้วยนะครับมีโชคลาภเข้ามาในช่วงเวลานี้พลิกชีวิตได้ในเรื่องของการเงินและก็ชีวิตก็จะดีเดินหน้าต่อไปเปลี่ยนแปลงดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น Temperance นะครับนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับมีหมายความว่าชีวิตของท่านจะมีการเดินหน้าต่อไปมีการย้ายที่ทำงานเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นอะไรที่เคยมีปัญหาก็จะได้รับการแก้ไขให้ดีขึ้นการงานการเงินชีวิตความรักเริ่มดีขึ้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น9ถ้วยนะครับเป็นเรื่องของกิจกรรมงานบันเทิงที่มีคนเข้ามาร่วมงานกันเยอะๆนะครับอันนี้เป็นผลงานดีขึ้นนะครับการอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆทำกิจกรรมทำงานสร้างงานการสื่อสารการ ที่ทำงานเกี่ยวกับความบันเทิงด้วยมีกิจกรรมในส่วนนี้โดดเด่นเข้ามาในช่วงเวลานี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ประการต่อมาโดยส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าข้อคิดแนวทางสำหรับชาววันพฤหัสบดีเป็น9ดาบนะครับนี่เป็นเรื่องที่ เป็นปัญหานะครับปัญหาคือความกลัวความหวาดผวา ความกังวลความเครียดที่มาจากเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างที่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของชาววันพฤหัสบดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝนฟ้าอากาศเรื่องพายุเรื่องอะไรก็อาจจะส่งผลได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องต้องแยกแยะบริหารจัดการด้วยความระมัดระวังนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้ดวงของคนมีโอกาสดีมีจุดเปลี่ยนมีจุดที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆการงานการเงินความรักทิศทางแนวทางชีวิตที่ดีขึ้นรวมทั้งมีโชคลาภมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนมากๆเข้ามาด้วยการเปลี่ยนแปลงชีวิตเริ่มดีขึ้นย้ายงานหรือไม่ก็ย้ายที่ทำงานมีการเดินทางมุ่งมั่นต่ออนาคตที่ดีขึ้นและมีกิจกรรมที่มีคนเข้าร่วมงานกันเยอะๆในช่วงนี้สิ่งที่อาจจะมีปัญหาคือเรื่องของความเครียดความกังวลเรื่องสุขภาพเรื่องของบรรยากาศเรื่องของสิ่งที่เราไม่ได้คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นก็อาจจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตต่อชีวิตหรือว่าก็ต่อกับแนวทางด้วยนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางว่าอาจจะมีความเครียดจากจุดนี้ได้นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับ พี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไร เรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขโชคลาภวาสนาโอกาสจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ ชาววันศุกร์นะครับวันนี้จะมี บรรยากาศของการเดินทางมีกิจกรรมเสริมกิจกรรมเพื่อความสนุกสนานการพักผ่อนหย่อนใจมากเป็นพิเศษนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1คือ The Fool นะครับ The Fool คือการเดินทางการเปลี่ยนแปลงที่อยู่การที่จะต้องพักผ่อนหย่อนใจนะครับเพื่อความบันเทิง งานก็จะเป็นเรื่องของงานเสริมอาชีพอิสระที่โดดเด่นเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น2ถ้วยนะครับเป็นเรื่องของการเริ่มต้นที่ดีในการสื่อสารการสร้างความสัมพันธ์การติดต่องานการเจรจาการตกลงความเข้าใจที่ดีในเบื้องต้นก็จะเป็นผลที่จะส่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นรวมทั้งเรื่องของความรักด้วยนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่3กันนะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับเรื่องของงานดีการเงินดีทรัพย์สินรายได้มั่นคงแต่ว่าพี่น้องชาววันศุกร์บางท่านนะครับก็อาจจะกำลังมองหาและรอคอยความรักอยู่นะครับอาจจะอยู่กันคนละที่ในช่วงเวลานี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับเป็น3ถ้วยนะครับวันนี้ โอกาสดีโชคดีนะครับมีโชคลาภด้วยมีความสำเร็จเป็นที่น่าพอใจทั้งเรื่องของการงานการเงินในเรื่องของความรักด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับวันนี้ดวงของการเดินทางดวงของการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานดวงของการพักผ่อนหย่อนใจกิจกรรมเพื่อความสนุกค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับการงานดีขึ้นการเงินยังดีเยี่ยมนะครับและก็มีการเริ่มต้นที่ดีในเรื่องของความรักด้วย และมีแนวโน้มที่จะได้รับโชคลาภมีความสำเร็จมีความสมหวังในสิ่งที่รอคอยทั้งเรื่องของการงานการเงินและเรื่องของความรักด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาส จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้ยังมีการเริ่มต้นที่ดีนะครับมีบรรยากาศใหม่ๆมีความสำเร็จมีการเปลี่ยนแปลงพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1กันเลยนะครับเป็นราชาถ้วยราชาถ้วยคือบรรยากาศที่ชาววันเสาร์รู้สึกว่าตัวเองกำลังเจอปัญหาเจอความรู้สึกที่ไม่แน่นอนสับสนหรือว่ามีความต้องการบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ได้บรรลุเป้าหมายนะครับก็ใจเย็นๆนะครับแรงจูงใจพลังใจที่มีค่อยๆคิดค่อยๆทำหรือไม่ก็สร้างบรรยากาศที่ดีๆขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่สร้างบุญสร้างกุศลทำอะไรดีๆแล้วก็จะเป็นแรงส่งให้ท่านได้พบกับความ เปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2กันนะครับเป็น2ดาบเป็นเรื่องของการติดต่อการสื่อสารซึ่งชาววันเสาร์วันนี้สามารถที่จะตกลงเจรจาทำงานได้ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับท่านอาจจะทำงานออนไลน์ผ่านอุปสรรคได้มีงานเข้ามามีข้อตกลงมีการทำสัญญาใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับนี่คือเป็นโอกาสดีในเรื่องของการงานด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องชาววันเสาร์ก็ต้องทำงานในส่วนนี้ด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะครับป้องกันข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นอะไรที่ประมาทมักจะเกิดผลเสียนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับพี่น้องชาววันเสาร์เป็น The World The World คือโอกาสดี ที่ชาววันเสาร์จะผ่าน เป็นโอกาสดีที่ชาววันเสาร์จะผ่านอุปสรรค แล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้ดีนะครับพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้การงานดีขึ้นการเงินดีมากชีวิตเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่มีความสมบูรณ์มีความมั่นคงได้นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็น6ไม้เท้านะครับนี่คือโอกาสการเริ่มต้นสิ่งที่ดีสานต่อสิ่งที่ดีอยู่แล้วแล้วก็รับโชคลาภไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักชีวิตจะดีขึ้นครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ดวงของการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่น่าพอใจพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้แม้ว่าถ้าจะเจอปัญหาเจออุปสรรคหรือไม่ก็มีเรื่องที่ต้องขบคิดต้องแก้ไขแต่จะผ่านอุปสรรคได้การติดต่อสื่อสารใดๆก็ตามวันนี้ค่อนข้างรวดเร็วเป็นพิเศษต้องทำด้วยความระมัดระวังรอบคอบนะครับแล้วก็จะมีโอกาสใหม่ๆมีบรรยากาศใหม่ๆเข้ามาการงานการเงินความรักทิศทางชีวิตจะดีขึ้นแล้วก็โชคลาภโอกาสต่างๆจะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวโน้มทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสด้วยนะครับ พี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆพบกับความสุขสำเร็จสมหวังมั่นคงรุ่งเรืองทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ